สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมานาวมาเที่ยวนะครับ EP ล่าสุดนี้อาจจะห่างหายกันไปนานนิดนึง วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่เส้นรัชดานะครับร้านชาบูแต้จิ๋วเลิศเลิศนะครับ ซึ่งที่ร้านนี้เขา บอกว่าเขาเนี่ยล้มวัวเองเลยเนื้อเขาก็เลยจะมีหลายส่วนมากๆนะครับแต่ตอนนี้แดดแรงมากเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะครับอันนี้เป็นบุฟเฟ่นะครับสายเนื้อเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันเลยว่าทำไมถึงเรียกว่าสวรรค์ของคนรักเนื้อ นะครับไปตามไปดูกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านเลิศเลิศสุกี้แต้จิ๋วกันแล้วนะครับจุดเด่นของที่นี่อย่างที่บอกนะครับมันคือเนื้ออยู่ที่หัวละประมาณ769นะครับคราวนี้เขารวมเนื้อหิมะไปด้วยนะอลังการมากเมนูให้เลือกแผ่นอย่างนี้เลยนะครับก็คือทานได้หมดเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็มี น้ำดื่มนะครับมีหลากหลายเนาะน้ำดื่มมีหลากหลายมากเลยมีเป๊ปซี่มีน้ำลิ้นจี่หวังเหล่าจี้ เฉาก๊วยอะไรพวกนี้ครบเลยนะครับผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขามีน้ำอัดลมมาเป็นขวดให้นะครับไม่ใช่แบบกด นะแต่ว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราเพราะฉะนั้น เอาออกไปวางไว้ที่อื่นนะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็จะมีโซนน้ำจิ้มโซนน้ำจิ้มก็คือไปตักเติมกันได้เลยวันนี้เราก็ทำมา2สูตรนะครับสูตรที่เป็นของทางร้าน แล้วก็สูตรที่เป็นของปกติที่เรากินนะครับก็เป็นซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันงาผสมพริกอะไรประมาณนี้นะครับ น้ำซุปที่นี่นะครับจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือซุป หาแป๊บ นี่ จะเป็นน้ำซุปหม่าล่านะครับแล้วก็น้ำซุปใส ไม่ได้มีซุปอื่นนะทุกคนก็เลือกแค่2อันนี้นะครับแต่ที่เขาจะให้เลือกก็คือจะเลือกแบบแบ่งช่องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็คือสรุปมีแค่2ซุปซุปหม่าล่ากับซุปใสนะโอเค นี่ครับเนื้อที่เราสั่งมาแล้วนะครับ เวลาเราสั่งก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลย ร้านเขาบอกเลยนะว่ามาแล้วถ้าเกิดจะรีวิวเนี่ย อันนี้ต้องกินนะครับนี่ อันนี้ไม่อยู่ในบุฟเฟ่นะครับสั่งเพิ่มแต่ว่าน่าทานจริงๆทุกคนมา สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะครับแต่มาร้านนี้เขามีซีฟู้ดด้วยนะครับก็มี กุ้งขาวกั้งกระดานหอยหวานครับแล้วก็มีหมูนุ่ม3ชั้นสไลด์อะไรพวกนี้นะครับไม่กินเนื้อก็มาได้นะครับกุ้งขาวแบบนี้เลยกุ้งขาวเนี่ย บอกเขาได้นะครับให้แกะมาให้เขาจะแกะมาแบบนี้เลยนะว้าว นี่ แกะมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้มกันไปก่อน แต่ว่าจุดเด่นของที่นี่เขาคือเนื้อเพราะฉะนั้นครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันที่เนื้อกันว่าแต่ละส่วนที่เราสั่งมาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกคนไป วับ เนื้อหิมะก่อนเลยนะครับที่เขาบอกว่าเป็นแบบโอ้โหเป็นของดีของที่นี่นะครับนี่ นะโอ้โหลวกแป๊บเดียวนะครับเราไม่รู้ว่าลวกแป๊บเดียวหรือเปล่านะแต่คิดว่ามันน่าจะสุกแล้วเพราะมันเป็นเนื้อหิมะนะ มันกรุบกรุบกรอบๆนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลย คือกรอบเด้งเลยอันนี้อร่อยจริงเนื้อหิมะเขาดีจริงนะครับอันนี้ดูจากสายตานะลิ้นเขาคือแบบ น่ากินมาก กินน้ำจิ้มแล้วนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ไม่หนาไม่บางเกินไป ประมาณตรงกลางมีความหนุบหนุบหนับหนับอยู่ในระดับดีไปต่อ นี่ครับทุกคนไปต่อกันที่ใบพายนะครับเนื้อใบพาย นี่เลย คือเนื้อใบพายเนี่ยมันจะ ใหญ่กว่าเนื้อส่วนอื่นหน่อยนะผมว่าในที่เขาแล่มาให้นะครับชิมดูกัน นุ่ม ไม่ได้นิ่มมากนะครับต้องออกแรงเคี้ยวหน่อยสำหรับคนที่ชอบอารมณ์เคี้ยวๆเนี่ยโอเคนะ พอไปโดนน้ำซุปพอมาจิ้มน้ำจิ้มแล้ว รู้สึกโอเคนะครับก็อร่อยดี ทุกคนครับมาต่อกันที่เนื้อส่วนที่ทางร้านเขาเรียกว่าเนื้อน่องหน้านะครับ นี่ คือหน้าตาที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ค่อยต่างกันนะครับกับเนื้อใบพายอะไรเงี้ยแต่ มาคนละส่วนกันจริงๆนะครับ เนื้อน่องหน้าดีคือมันนิ่มแล้วมันก็เด้ง โอ้โหดีอ่ะเฮ้ยอันนี้ดีนะต้องสั่งนะเนื้อน่องหน้านะครับโอ้นี่เลยแล้วไม่บางด้วยแล้วแบบหนึบหนึบหนับๆคนที่ชอบแบบเนื้อที่มันมีความหนานิดนึงแบบผมไม่ชอบเนื้อที่มันบางมาก เนื้อน่องหน้านี่ แจ่มแมวเลยนะครับ อันนี้แถมให้ทุกคนอันนี้คือก่อนที่จะลงนะอันนี้เป็นอีกมุมนึงเนาะนี่เป็นมุมประจำของเรานะครับแบบนี้ ไปลวกก่อน นี่แถมให้อีกชุดหนึ่งนะครับทุกคนนี่เนื้อน่องหน้าอันนี้เอามาแบบ3ชิ้นเลยมัดอยู่ในคำเดียวนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมาต่อกันที่ลูกชิ้นกุ้งนะครับที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลวกในน้ำหม่าล่านะสีเขาจะออกมาแดงๆแบบนี้นะ นี่ ลูกชิ้นกุ้งนะครับ เดี๋ยวจิ้มนิดเดียวพออยากรู้ว่ารสชาติจริงๆมันเป็นยังไง ลูกชิ้นกุ้งเขานะครับก็คือจะแบบมีเนื้อที่มันละเอียดแต่รู้สึกว่าเป็นมีชิ้นกุ้งอยู่บ้างนะแต่ไม่ได้ถึงกับแบบกุ้งเป็นชิ้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาถูกบดมาก็เยอะอยู่นะตัวรสชาติก็ประมาณหนึ่งนะครับส่วนตัวถามว่าต้องสั่งไหมคือมันอยู่นอกเมนูด้วยแล้วเขาก็เป็น recommend นั่นแหละแต่ว่าเราเฉยๆนะถ้าใครไม่ได้แบบอยากลองจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับกินแค่ในเมนูก็เยอะอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดสำหรับคนไม่กินเนื้อมากินซีฟู้ดที่นี่ก็ได้นะครับมันก็คือหอยหวานครับทุกคนนี่ ว้า นี่ครับสายหอยหวานนะครับไม่ควรพลาดนะ เฮ้ย เนื้อไม่เละนะครับ บนบุฟเฟ่ราคาขนาดนี้อาหารเยอะขนาดนี้นะครับ มีหอยหวานไว้ให้แล้วไม่เละถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่กินเนื้อนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงที่นี่เขามีหมูนะอย่างที่บอกไปนะครับมีทั้งหมูมีทั้งซีฟู้ดเลยครบเลยนะครับซึ่งวันนี้ที่เราสั่งมาลองกันเนี่ยก็เป็นหมูนุ่มนะครับเนี่ย เนื้อหมูนุ่มนะครับ เนื้อหมูนุ่มดีจริงนุ่มเลยนุ่มจริงๆนะ สายเครื่องในนะครับแต่เป็นหมูนะอันนี้คือซิ่งจี้นะครับนี่แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับที่ปกติเราจะเห็นใน ใส่ในโจ๊กในต้มเลือดหมู นะ ชิ้นใหญ่แล้วก็ กรอบๆเด้งๆนะครับระหว่างพักเนื้อนะครับเดี๋ยวขอกุ้งกันนิดนึงนะครับนี่ กุ้งเขานะครับที่เป็นกุ้งขาวมาตั้งแต่แรกนะครับนี่อยู่ในหม้อตั้งนานนะยังตัวไม่เล็กเลยนะครับยังใหญ่อยู่เลยนะ นี่ยังโอเคอยู่นะ น่าต้มนานไปหน่อยนะครับไม่ได้แย่เดี๋ยวลองสั่งมาใหม่แบบต้มแป๊บเดียวลวกแป๊บเดียวดูน่าจะอร่อยกว่านี้นะครับ แต่ข้อดีคือเขาแกะให้นะ เขามีนี่ด้วยนะครับ กั้งนะครับ เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
ทุกคน เราแกะกั้งได้แล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะเนื้อประมาณนี้นะครับเนื้อกั้งกระดานนะครับ มาลองกัน แล้วกั้งเขานึ่งมาให้นะครับก็มีอะไรให้กินนอกเหนือจากเนื้อโหต้องสั่งเลยไหมก็ถ้าไม่ได้อยากลองกินก็ไม่เป็นไรนะครับไปกินเนื้อกันให้เต็มที่ดีกว่านะครับ นะครับทุกคนเราไปต่อกันที่เนื้อนุ่มนะครับอันนี้ เนื้อนุ่มนะครับนี่ ว้าว นี่ประมาณ3ชิ้นนะครับ มาดูกันว่ามันนุ่มจริงไหมนะนี่ นุ่มแล้วก็ได้เคี้ยวนะครับ ได้แบบไม่เละเกินอ่ะผมว่าก็จะไม่ค่อยเด้งนะครับจะมีความเหนียวนิดๆมันไม่ถึงขนาดแบบนุ่มแบบนุ่มๆอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าเนื้อหน้าน่องหน้าขาหน้าเนี่ย
Okay.
ยัง the best กว่าอยู่นะไปต่อที่ส่วนอื่นครับ ตอนนี้มาถึงเนื้อ ริบอายนะครับนี่ ว้าว เนื้อส่วนนี้ชอบกินมากเลยนะเวลาปิ้งย่างก็อร่อยนะครับ อยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะอันนี้เนื้อริบอายนะครับ ไป นุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะดีเลยนะครับคล้ายๆกับเนื้อน่องหน้าเนื้อขาหน้านะครับจะแบบนิ่มๆเด้งๆนะครับแต่ว่าริบอายเนี่ยจะมีความเหนียวมากกว่านิดนึงนิดเดียว แต่อร่อยเหมือนกันตอนนี้มา the best คู่กันแล้วนะครับ มาเราจะมาต่อกันที่ เนื้อน่องหลังเนื้อขาหลังเนื้อน่องหลังนะครับประมาณนี้นะนี่ คือลักษณะของเขาเนี่ยก่อนที่จะต้มเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะว่ามันไม่เหมือนกับเนื้อขาหน้านะครับมันจะมีแบบมันๆแทรกเยอะกว่านะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยว อร่อยอันนี้อร่อยเลย พอมีมันแทรกอ่ะมันเลยกลายเป็นว่ามันมี texture อื่นสอดเข้ามาอีกแทนที่จะกรอบเด้งนุ่มอย่างเดียวอันนี้มันคือเคี้ยวสนุกกว่าด้วยแล้วไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวเลยนะผมว่าเนื้อน่องหลังเนี้ยอร่อยสุดนะครับ เจ้าของร้านครับขายส่งลูกชิ้นเนื้อมาให้เราครับนี่นะครับเป็นลูกชิ้นเนื้อปิงปอง นะครับใหญ่มากนี่ นิ้วนะอันนี้ลูกชิ้น เบ้อเร่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลวกกันไปต้มกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นะครับแล้วก็ข้างในก็แน่นมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองดู เป็นลูกชิ้นที่แป้งน้อยเนื้อเยอะทานเข้าไปอ่ะถ้าลูกชิ้นที่แป้งเยอะอ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าแป้งมันเยอะอันนี้รู้สึกได้เลยว่าลูกใหญ่แล้วเนื้อเยอะนะครับมันจะแน่นมากเนื้อแล้วรสชาติเนื้อมันจะได้เต็มๆเลยนะ เยี่ยม เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับทุกเมนูสำหรับเลิศเลิศนะครับเนื้อทุกส่วนที่ร้านเขามีเนี่ยเราเอามารับประทานรีวิวกันเรียบร้อยนะครับเนื้อที่นี่นะครับบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับอย่างที่บอกก็คือเขาจะมีวิธีแล่นะครับในแบบที่แต่ละส่วนเนี่ยมันแล่ไม่เหมือนกันเขาไม่ได้ใช้เครื่องนะครับก็คือจะมีเชฟเนี่ยยืนสับยืนแล่อยู่ที่ด้านหน้าเลยนะครับเนื้อในแต่ละส่วนเขาจะแล่เองนะครับเนื้อที่ผมว่าโอเคนะครับที่ดีที่สุดก็คือเนื้อน่องหน้าเนื้อน่อง หลังนะครับแล้วก็เนื้อริบอายนะครับอันนี้แนะนำทุกคนต้องลองนะครับลิ้นนี่เยี่ยมเลยนะลิ้นก็อร่อยแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยน่าจะแล้วแต่คนชอบนะครับใครที่ไม่กินเนื้อมาได้ไหมมาได้นะครับมีซีฟู้ดมีหอยหวานมีกั้งมีกุ้งเผาด้วยนะครับจบการรีวิวตอนล่าสุดของเราไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปร้านอื่นกันบ้างนะครับพาไปที่ไหนหรือใครอยากให้ลองพาไปที่ไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้แต่อย่าลืมนะครับ กราบอันนี้กราบเลยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ Channel ของเราไว้นะครับนี่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกระผมและทีมงานนะครับโอเคสุดท้ายนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ